ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ มีหลาย ๆ คนถามมาว่าอุปกรณ์ gaming gear ที่ลุงม้าใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดให้ดูกันทีละชิ้นเลยนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ลุงม้าใช้เล่นเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเมาส์นะครับจาก Logitech นะครับ Logitech G304 นะครับนี่เป็นตัวนี้ ข้อดีก็คือขนาดมันไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีปุ่มข้างๆ 2 ปุ่มนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็น wireless นะครับ ไม่ต้องใช้บันจี้ให้แบบเกะกะสายเนาะเราก็สามารถเคลื่อนเมาส์ได้สะดวกนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีการตอบสนองช้ากว่าเมาส์ที่เป็นสายหรือเปล่า ส่วนตัวของลุงม้าเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ตอบสนองได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจมาอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ หูฟังลุงม้าตอนแรกนี่ใช้ HyperX นะครับ รุ่น Cloud 2 นะครับ แบบนี้เดี๋ยวเอาให้ดู นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือรูปทรงความสวยงามเนี่ยก็แบบตามแบบฉบับของ HyperX เลย ก็คือแบบดูดีมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นของแข็งอะเป็นอลูมิเนียมมั้งหรือเป็นเหล็กไม่แน่ใจนะครับ ก็มันก็จะค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ แต่ว่าวัสดุเนี่ยทำออกมาได้แบบคงทนแข็งแรงมาก แล้วก็ตรงเนี่ยที่รองหูตรงนี้มันมีให้เปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรมีตัวที่มันเป็น sound card มาให้ในกล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มันจะมีเป็นสาย sound card อย่างนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็คือเสียบหูฟังแจ็ค 3.5 ตรงนี้ แล้วก็เสียบ USB เข้ากับคอมได้เลยเนาะนี่แต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นหูฟังแบบมีสายเนาะเวลานั่งอยู่แล้วแบบลุกไปเนี่ยบางทีลืมถอดหูฟังปุ๊บมันก็จะเกี่ยวได้ลุงม้าก็เลยไปซื้อหูฟังมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Razer นะครับ เป็น Nari Essntial นะครับ เดี๋ยวหาให้แป๊บหนึ่งนะครับ ปุ๊บมาแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้นี่คือตัวนี้มันเป็นตัวถูกของ Razer นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่มีไฟเนาะก็คือจะเป็นโลโก้เขาเฉยๆ จริงๆ แบรนด์นี้มันเด่นเรื่องไฟเรื่องแสงนะครับเขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเนาะจริงๆแล้วคือซื้อ HyperX มาก่อนแล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากได้หูฟัง wireless ที่ราคาไม่สูงมากนะครับ อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่พันต้นๆนะ ก็ชาร์จไฟ ตรงนี้แล้วก็เปิดปิดแล้วก็เร่งเสียงแค่นี้เองง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับวัสดุก็ ทำมาได้แข็งแรงพอสมควรนะครับมันก็เนี่ยสะดวกเวลานั่งเล่นเกมแล้วว่าเวลาจะลุกไปไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดสายรั้งที่หูฟังนะครับ โอเค ทีนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Keyboard นะครับ Keyboard เดี๋ยวให้ดูทีละรุ่นละกันเนาะ จริงๆแล้วตัวนี้ เป็น Keyboard gaming ตัวแรกที่ซื้อมาเลยนะครับรุ่น Phantom นะครับของ Nabu นะครับ นี่วัสดุคือแข็งแรงมากนะครับนี่คือใช้มานานมากแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบเป็น blue switch เนาะเนี่ยมันถอดออกมาได้แบบนี้ ก็คือ ถูกใจแหละแต่ว่าด้วยความที่ใช้มานานแล้วก็เลยอยากลองเปลี่ยนบ้างนะครับก็เลยไปได้ตัวของ Logitech มา ฟึบ Logitech ตัวนี้ G213 Pro นะครับซึ่งมันก็เป็นกึ่งทำงานกึ่ง gaming นะครับคือเวลากดเนี่ยก็ไม่ได้มีเสียงดังมาก Feeling ในการกดโอเคในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีโหมด gaming ด้วยก็คือ กดแบบโหมด gaming ไว้เวลาเราโดน Windows มันก็จะไม่เด้งออกจากเกมขับไปหน้า Windows นะครับแต่ด้วยความที่พอซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่เทอะทะนะครับก็เลย ไปซื้อ Keyboard gaming gear มาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมือสองนะครับ นี่ก็คือรุ่นนี้ซึ่ง มีทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือ HyperX นะครับ Alloy FPS Pro นะครับตัวนี้สังเกตด้านข้างเห็นไหมมันจะไม่มีตัวเลข นี่เดี๋ยวเทียบให้ดู เห็นปะ มันจะเล็กกว่าเนาะมันก็ทำให้เรามีพื้นที่ที่โต๊ะในการเล่นเกมอ่ะค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายแผ่นรองเมาส์จริงๆแผ่นรองเมาส์เนี่ยเดิมๆเลย ได้มา เนี่ยครับเป็นแบบนี้อันเนี้ยยี่ห้ออะไรวะ Signal นะครับได้แถมมาจากตอนงาน Commart เนาะไม่ได้เสียตังค์ซื้อเลย แล้วก็ ค่อนข้างดีแล้วก็ ลื่นๆนะครับแต่ว่า วันนั้นไปเห็นของลดราคาใน Lazada นะครับก็เลยสั่งมาอีกอันนึงเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้เราวัดขนาดมาให้มันพอดีกับโต๊ะเลยนะครับเป็นของ HP Gaming Mousepad นะครับ MP 730 7035 นะครับรุ่นนี้แต่ว่า เขาเรียกอะไรผิวสัมผัสอะของ HP อะมันจะมีความแบบ เป็นผ้าๆหยาบๆกว่าแต่ส่วนของ Signal ที่แถมมาเนี่ยมันจะลื่นๆกว่านะครับก็ต้องแล้วแต่ใครชอบนะ ก็นี่ก็คืออุปกรณ์ gaming gear ทั้งหมดของลุงม้านะครับถ้าใครสนใจก็ไปลองหาซื้อหาใช้กันได้นะครับ